หลวงปู่สังวานพูดให้ฟังว่าสนองไม่ช้าพวกเราก็ตายแล้วแต่โลกนี้จะเดือดร้อนแต่ถ้าเราอยู่ถึงก็จะเห็นภัย3อย่างน้ำจะท่วมภาคใต้ฝั่งตะวันตกตายกันเยอะเป็นครั้งที่หนึ่งแต่ก็ตายไม่มากเท่าน้ำท่วมกรุงเทพกรุงเทพนี่น้ำท่วมมากท่วมตึก4ชั้นเลยสนองเตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดีนะเตรียมรถให้ดีอย่าใช้รถเก่านะถ้าน้ำท่วมกรุงเทพฝนจะตก7วัน7คืนฟ้าจะมืดหมดไม่มีแสงอาทิตย์แสงตะวันและไฟดับหมดเงินไม่มีค่าเงินไม่มีความหมายเอาข้าวตากไว้ดีกว่าตอน7วัน7คืนท่านบอกหลวงพ่อสนองที่วัดอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาฝนตก7วัน7คืนถ้าน้ำท่วมมาถึงชลบุรีโกยเลยนะไปโน่นเลยสระบุรีไปเขาใหญ่เลยจะไม่ตายเราจะโกยไปทำไมคนเดียวล่ะคลื่นยักษ์มาถึงชลบุรีท่วมภูเขามาเลยท่วมไปถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรมวัดทุ่งนี่เรานั่งพื้นน้ำเปียกหัวเรือเลยนะน้ำไปสุดนครสวรรค์เราบวชมานานเชื่อเราสิ แล้วก็จะเกิดสงครามพระสงครามพระไฟจะลุกทุกหย่อมย่าเลยสงครามพระจะเกิดเชื่อเราไหมเราทำกรรมฐานมานานก็ยังไม่เห็นเชื่อก็ไม่ได้จะไม่เชื่อก็ไม่ได้นั่งเฉยไว้ก่อนท่านบอกว่ามันเป็นกรรมของคนไทยหลวงปู่สังวานพูดเรื่องอนาคตให้ฟังต่อไปว่าให้เตรียมตัวไว้นะเราก็ถามว่าหลวงพ่อแก้ไม่ได้เลยหรอพอไม่นานน้ำก็ท่วมก็ท่วมภาคใต้เกิดสึนามิก็จริงอย่างหลวงปู่ว่าคนจะตายกันเยอะเคยเล่าไปแล้วไม่เล่าต่อแล้วนี่คือคำพยากรณ์ของครูบาอาจารย์เหลืออีก2อย่างที่ยังไม่จริงยังไม่ถึงศึกพระกับน้ำท่วมกรุงเทพคนจะตายกันเยอะตายมากกว่านี้คราวนี้ท่านไม่บอกปีนะท่านเตือนบอกให้ระวังตัวแต่อาตมาจะมีวิธีไปเดี๋ยวจะพาไปไม่ตื่นตูมเป็นคนไม่ตื่นตูมเชื่อก็เชื่อแต่ไม่ตกใจจะไปอย่างสวยๆถ้าจะตายก็ตายอย่างเตรียมตัวก่อนตายอาตมาจะไม่ร้องไห้เพราะฉะนั้นคนเราน่ะมันต้องตายวิบัติมันเกิดขึ้นเราไม่อยากให้เกิดวิบัติวิบัติอย่างนี้เราไม่อยากได้แต่ว่าป้องกันไม่ได้ซึ่งเป็นคำทำนายที่สอดคล้องกับคำทำนายของปู่อินตาทิพย์แห่งเขาตำแยอำเภอปักธงชัยเมืองโคราชหลวงปู่สังวานท่านพยากรณ์ไว้ที่จริงอาตมาไม่อยากออกทีวีหรอกเพราะเดี๋ยวคนจะตื่นตัวแต่ก็ดีแล้วพวกคนทั้งหลายที่มันหลงมันจะได้เบาลงบ้างแต่ว่าบางทีอาจจะด่าเราก็ได้ว่าหลวงพ่อเพ้อเจ้อซึ่งปัจจุบันหลวงพ่อสนองได้ละสังขารด้วยอาการสงบแล้วด้วยโรคไตวายและโรคหัวใจคืนวันศุกร์ที่ 25 สิงหาคม 2555 ในระหว่างกำลังจำพรรษาอยู่ณศูนย์